บายบายแล้วยังเจออีกแกง ฮะ
เข้าคอนโด
ดีด้วยนะคะน้องอ้น ดีด้วยค่ะ แรงวันนี้ไปเรียน
โอ้ย เหนื่อย
ขอบคุณครับ
ถือ
ไปที่ตึกก่อน ไม่แต่เดี๋ยวเข้าคอนโด
พี่น้ำไหวไหมไหว ไปญี่ปุ่นเป็นไงมั่งอะไม่เจอกันเลยอ่ะ
เที่ยว <laughs> เที่ยวเยอะเลย
อยากไปอีกใช่ไหม
เดี๋ยวรอดูนะใกล้แล้ว
รอดูอยู่เนี่ย
ต่างจังหวัด
จ้า
แล้วเราจะไม่มา
เอาคันไหนอะ
พี่โทรบอกเขาแล้วบอกอีก5 นาทีเดี๋ยวมา
พี่เอ๋ถ่ายรูปหน่อยดิน้องถือ
มา
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ไม่ถ่าย
เอาถ่ายถ่าย
แกงถือดอกไม้
แกงก็ถือไม้เอ๋ ไว้เจอกันใหม่ ไหวไหม เปิดได้ไหม
สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
สู้ๆนะ
แกงอยู่นะ
สู้ๆนะครับ
เป็นกำลังใจให้ลูก
แกงรักนะ
รัก